แนะนำงานเสื้อลูกไม้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานคอปาดกระดุมด้านหน้านะคะ ลายกระหนกนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆเคยมาแล้วนะคะแล้วก็ขายดีมากๆนะคะ ตอนนี้ของมาเพิ่มแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะมีสีฟ้านะคะ ชมพู เขียวขาวแล้วก็ส้มอิฐค่ะ ทั้งหมด ห้า สีนะคะ สวยทั้ง ห้า สีเลย เดี๋ยวเราให้ดูทีละสีนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นลายกระหนกนะคะ กระดุมด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกระดุมมุกนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะมีความพรีเมียมตรงที่ตัวเนื้อผ้าเนี่ยจะมีความเป็นเนื้อเงานะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็มีการแต่งลวดลายที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะดาเซลนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบรุ่นนี้นะสามารถมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวดาให้ดูทีละสีนะ อันนี้คือสีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ ตัวนี้นะคะ สีชมพูก็สวยมากเลยนะ แล้วก็มีสีเขียวค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นเขียวอ่อนนะคะรุ่นนี้นะ เนื้อสวยมากนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ สีขาวนะคะ สีขาว แล้วก็สีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครชอบงานรุ่นนี้สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ